สั่งย้ายพนักงานไปสาขาใหม่ไกลจากเดิม 120 กิโลเมตร เพราะว่าต้องปิดสาขานี้ ใครไม่ไปก็ต้องลาออก ไม่มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย ถูกต้องหรือไม่ A ไม่ถูกต้องเพราะกระทบต่อชีวิตพนักงาน B ถูกต้องเพราะเป็นสิทธิ์นายจ้างในการบริหารธุรกิจ
คิดว่าข้อ A ค่ะ เพราะว่ามันกระทบต่อชีวิตพนักงานแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ keyword ก็คือใครไม่ไปต้องลาออก ผิดอีกแล้วเหรอ
ไม่ตอบ A ถูกต้องนะครับผมถูกต้อง
<laughs> กลัว
ถูกต้อง คือใครไม่ไปเนี่ยมันจะต้องลาออกไม่มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยอันนี้มันไม่ถูกต้อง
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะมันกระทบต่อชีวิตพนักงานแต่เน้นย้ำว่าอันนี้จะเป็นกรณีที่เขาปิดสาขาเดิมแล้วย้ายสถานประกอบการเนี่ยไปที่ใหม่นะแล้วมันกรณีมันไกลมากๆ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าอยู่ในพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 120 ถ้านายจ้างจะย้ายไปที่ใหม่โดยปิดสาขาเดิมนะคะ นายจ้างเขาจะต้องมีการปิดประกาศแจ้งให้ทราบชัดเจนว่าใครจะต้องไปบ้าง มีผลวันไหนเนาะล่วงหน้า 30 วันแล้วสำหรับลูกจ้างที่ไม่สะดวกไป ก็ให้ทำเป็นหนังสือชี้แจงเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่สะดวกไป มันกระทบต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้าง บางคนจะต้องดูแลลูกดูแลพ่อแม่เนาะ ถ้ามันไกลเกินไปเนี่ยมันก็กระทบต่อชีวิตของเรา มันทำให้เราเดือดร้อน ก็ให้ระบุลงไปหนังสือ แล้วหนังสือนั้นก็ต้องนำส่งให้กับนายจ้างภายใน 30 วัน นับตั้งแต่ที่นายจ้างเขาแจ้งให้ทราบ ก็คือปิดประกาศแหละ แต่มันก็จะมีกรณีนี้น้องพลอย นายจ้างย้ายปุบปับเลยไม่บอกล่วงหน้า
อืม
อันเนี้ยลูกจ้างก็ทำหนังสือได้ ก็คือชี้แจงหลังจากที่นายจ้างย้ายปุบปับภายใน 30 วันเหมือนกัน เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยลูกจ้างเขาก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษ ซึ่งก็จะเท่ากับอัตราค่าชดเชยมาตรา 118
ค่าตกใจไหมคะ
คือค่าตกใจจะได้รับในกรณีที่นายจ้างไม่แจ้งล่วงหน้า 30 วัน ไอ้ที่ปิดประกาศนั่นแหละ อันนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้รับเหมือนกัน
อ่า
เท่ากับอัตราค่าจ้าง 30 วัน อาจจะอัตราค่าจ้างสุดท้ายนะ แต่ทีนี้น้องพลอยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร กฎหมายก็แฟร์กับนายจ้างนะ ก็คือถ้าเหตุผลของลูกจ้างอะนายจ้างไม่เห็นด้วยอะคือคุณอาจจะสมมุตินะ คุณอาจจะไม่ได้กระทบเดือดร้อนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นายจ้างเขาอาจจะมีรถรับส่งหรืออะไรให้อะซึ่งคุณก็ไปได้นี่ แล้วนายจ้างไม่เห็นด้วยกับเหตุผลนั้น นายจ้างก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ภายใน 30 วันนับตั้งแต่ที่ได้รับหนังสือของลูกจ้างเช่นกัน ใช่ ก็คือเป็นยื่นคำร้องว่า เอ้ยฉันไม่จ่ายค่าชดเชยนะ เพราะฉันไม่เห็นด้วย เพราะคุณสามารถทำงานได้ต่อ นายจ้างก็ทำได้ สุดท้ายก็ต้องไปพิจารณาแหละว่าเหตุผลใครสมเหตุสมผลมากกว่ากัน